ละครชีวิตรักโทษทัณฑ์รักตอนที่ 4 เมฆมาหาปูนแต่หญิงสาวถูกส่งไปอยู่ที่อื่นทำให้ทั้งสองไม่มีโอกาสได้เจอกัน มาหาใครหรือคุณ ผมมาหาปูนครับ ปูนอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ ปูนเขาย้ายไปอยู่กับแฟนเขาแล้วล่ะจ้ะ เธอเป็นใครล่ะ เพื่อนของปูนเหรอ ปูนเขาย้ายไปอยู่กับแฟนนานแล้ว หลายเดือนแล้วล่ะ แฟนของปูนเหรอครับ ใช่ ชื่อทรงชัย เขาสองคนไปอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วล่ะ รักกันมาก เดี๋ยวรอปูนเรียนจบ เขาสองคนก็จะแต่งงานกัน แล้วนี่มีธุระอะไรด่วนสำคัญหรือเปล่าล่ะ จะได้จดเอาไว้ เมื่อไหร่ที่ยายปูนเข้ามาที่นี่จะได้บอกให้ เปล่าครับ ผมแค่แวะมาเยี่ยม ไม่ได้มีธุระสำคัญอะไร ขอบคุณนะครับ จ้า ทีหลังก็ไม่ต้องมาที่นี่หรอกนะ ถ้าจะมาหาปูน เขาไม่อยู่ สุขสบายดีไปอยู่กับแฟนของเขาแล้วล่ะจ้า ครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ ที่รบกวน เมฆล่าถอยออกไป หัวใจเขาวับหวิว เจ็บเหลือเกิน ป้าครับ ได้ยินเสียงแว่วๆ มีใครมาล่ะคะ ไม่มีอะไรหรอก เข้ามาเก็บค่าขยะน่ะ ไปทำกับข้าวให้ป้ากินหน่อยชักจะหิวแล้วสิ ได้ค่ะคุณป้า วันนี้พี่ทรงชัยเขาจะมาที่นี่หรือเปล่าคะ มาสิ ก็จะมารับแกไปกินข้าวยังไงล่ะ แต่งตัวสวยๆนะ พี่เขาเห็นแล้วจะได้ชื่นชม ค่ะป้า หญิงสาวออกอาการเหงาๆ เพราะแม่เอาโทรศัพท์ของเธอไปทำให้เธอโทรศัพท์หาเมฆไม่ได้ เขียนจดหมายหาเขาหลายฉบับ แต่เมฆก็ไม่เคยตอบกลับมาเลยแม้แต่ฉบับเดียว อาการตั้งท้องของเธอเด่นชัดขึ้น แม่ของเธอจึงบินมาหาอีกรอบ นางปูน ป้าแกบอกว่าแกโอกอากโอกอากอยู่ทุกวัน ตกลงนี่แกท้องจริงๆใช่ไหมฮะ ไม่นะคะแม่ ปูนไม่ได้ท้อง ประจำเดือนของแก มันไม่มานานเท่าไหร่ละ บอกฉันมาตามตรงนะ อย่ามาโกหกฉัน ถ้าแกโกหกฉันแล้วก็เจอดีแน่ 2 เดือนค่ะ ประจำเดือนของปูนไม่มา2 เดือนแล้ว แต่ปกติมันก็มาช้าแบบนี้นะคะ ท้องแน่ๆ ไม่มาตั้ง2 เดือน แถมยังมีอาการโอกอากโอกอากแบบนี้ นางลูกเลว ฉันเลี้ยงดูแกยังกับไข่ในหิน ดูสิแกทำให้ฉันขายหน้าอับอายขายขี้หน้าจริงๆ แม่จ๋าปูนไม่ได้ตั้งใจ ปูนขอโทษ ปูนผิดไปแล้ว ขอโทษเหรอ ขอโทษแล้วลูกในท้องของแกมันหายไปไหมฮะ มันก็อยู่ประจานความชั่วของแกอยู่นั่นแหละ ฉันจะต้องจัดการกับลูกของแก แม่ แม่อย่าทำอะไรลูกปูนนะคะ ได้โปรดเถอะค่ะ ลูกของปูนก็หลานของแม่นะจ๊ะ แกจะให้ฉันเลี้ยงดูลูกไอ้เมฆ ลูกไอ้หัวหน้าคนงานอย่างนั้นเหรอ นางปูน แม่ อย่าฆ่าหลานเลยนะ ยังไงเด็กในท้องปูนก็เป็นหลานแม่ เลือดเนื้อเชื้อไขของแม่ หลานของแม่จริงๆนะจ๊ะ ไม่ใช่ ถ้าเป็นลูกของไอ้เมฆแล้วก็ฉันไม่ยอมรับมันมาเป็นหลานหรอก ไปเอาเด็กออกซะ ฉันจะเอาเงินให้แกไปทำ แม่จ๋าปูนขอร้อง ปูนไม่อยากฆ่าลูก ถึงยังไงเขาก็เป็นลูกของปูน แม่ได้โปรดเถอะนะ ปูนสัญญาว่าต่อไปปูนจะตั้งใจเรียน ปูนจะเรียนให้จบจะได้มีเงินมาเลี้ยงเขา ฉันมีทางเลือกให้แกอยู่สองทางนางปูน แต่งงานกับทรงชัย หรือไม่ก็เอาเด็กออกซะ ไม่นะแม่ ปูนไม่แต่ง ปูนกับพี่ทรงชัยไม่ได้รักกันน่ะ จะให้เราแต่งงานกันได้ยังไง เรื่องนั้นฉันไม่รู้หรอกนะ ฉันมีทางเลือกให้แกแค่สองทาง แกเลือกเอาเองก็แล้วกันว่าจะเอาทางไหน ปูนเสียใจมาก พยายามติดต่อหาเมฆทุกวิถีทางแล้ว แต่เขาก็ไม่ตอบอะไรกลับมาเลย พี่เมฆ ตอนนี้พี่อยู่ที่ไหนเนี่ย จดหมายจากมือปูนไม่เคยถึงมือเมฆ เพราะเมื่อไหร่ที่จดหมายมาทีไร สิริภาแม่ของเธอก็เป็นคนเก็บเอาไว้ เมฆกับพ่อโดนสิริภาไล่ออกไปจากไร่ แกออกไปจากไร่ฉันซะไอ้เมฆ เกิดอะไรขึ้นครับ อยู่ๆทำไมจะมาไล่ผมกับพ่อออกไป ผมกับพ่อทำอะไรผิด กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้อง แกมันไม่เจียมตัวเลยนะ แกมีอะไรกับลูกสาวฉัน แค่นี้โทษทันมันยังไม่เพียงพอที่ฉันจะไล่แกสองคนพ่อลูกออกไปจากไร่ของฉันอีกเหรอ แกมันกินบนเรือนขี้รดบนหลังคา ผมกับคุณปูนรักกันนะครับ ผมสัญญาว่าจะดูแลคุณปูนอย่างดีที่สุด น้ำหน้าอย่างแกน่ะเหรอจะมาดูแลลูกฉัน ความรักของแกมันกินเข้าไปไม่ได้ สมัยนี้ไม่มีใครเขากัดก้อนเกลือกินกับแกหรอกนะ ไสหัวออกไปจากไร่ของฉันซะ ตอนนี้มันดึกมากแล้วนะครับ พ่อของผมก็ไม่สบาย ใจคอคุณสิริภาจะให้ผมกับพ่อออกไปจากไร่กลางดึกเลยเหรอ มันเป็นเรื่องของแก พ่อแกจะป่วยก็เรื่องของพ่อแก เพราะว่าพ่อแกไม่ใช่พ่อฉัน แล้วเงินเดือนของเราสองคนพ่อลูกเหรอครับ ไม่มีไม่ให้ มันยังไม่สิ้นเดือน เพราะฉะนั้นแกทำงานไม่ครบเดือนก็ไม่ต้องรับ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเงินเดือน แบบนี้ก็เท่ากับโกงพวกเราสิครับ มันเรื่องของฉันอยากได้ก็ไปฟ้องเอา ชายหนุ่มรู้สึกเจ็บใจมาก หอบหิ้วพ่อที่ป่วยออกไป ปูนกลับมาบ้านเมื่อใกล้จะเปิดเทอม พอรู้ว่าเมฆออกไปจากไร่ เธอก็ตกใจมาก มันไม่อยู่แล้วล่ะไอ้เมฆน่ะ หอบข้าวหอบของหนีออกไปละ ไปพร้อมกับพ่อของมันนั่นแหละ เกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมพี่เมฆเขาถึงไปจากไร่ แม่ทำอะไรพี่เมฆ ฉันจะไปทำอะไรพวกมันได้ พอฉันบอกมันว่าแกท้องให้มันรับผิดชอบ เช้ามามันก็หนีออกไปจากไร่เลย ไม่จริง พี่เมฆต้องไม่ทำแบบนั้น คราวนี้เห็นหรือยังล่ะ สันดานของไอ้เมฆ ฉันบอกแกแล้วว่าคนอย่างไอ้เมฆมันไม่ใช่คนดิบคนดีอะไร มันก็แค่ต้องการหลอกนอนกับแก แกมันโง่ ไม่จริงอ่ะ แม่โกหก พี่เมฆไม่มีวันทำแบบนั้น เราสองคนรักกัน ฉันจะโกหกแกให้มันได้อะไรขึ้นมา พอมันรู้ว่าแกท้องมันก็พาพ่อหนีไป เพราะไม่อยากจะรับผิดชอบแกกับลูกในท้อง เพราะฉะนั้นแกไปทำแท้งซะนางปูน นี่แม่จะให้ปูนฆ่าลูกในไส้ของตัวเองได้ลงคอเลยเหรอจ๊ะ แล้วแกจะทำยังไง ขนาดไอ้เมฆมันเป็นพ่อแท้ๆของเด็กในท้องแก มันก็ยังไม่เอา แกจะบากหน้าอุ้มท้องไปให้มันประจานตัวเองทำไมฮะนางปูน หญิงสาวคิดหนัก สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจหนีไปตายเอาดาบหน้ากลางดึก ลูกจ๋าแม่จะทำงานหาเงินมาเลี้ยงลูกเอง หญิงสาวหนีออกจากบ้านไป ตื่นเช้ามาสิริภาไม่เจอลูกก็โมโหมาก นางปูนอีนางลูกชั่ว เกิดอะไรขึ้นล่ะคะแม่ นางปูนมันหนีออกไปจากไร่นะสิ น้อยนางลูกไม่รักดีใฝ่ต่ำจริงๆ มันต้องหนีไปกับไอ้เมฆแน่นอน หนีไปเหรอคะแม่ ใช่ มันท้อง แม่ให้มันไปทำแท้งมันไม่ยอมไป นี่มันคงจะไปนัดแนะกับไอ้เมฆมารับมัน พี่ปูนท้องกับไอ้เมฆอี ใช่ ฉันละเจ็บใจจริงๆ ไม่คิดเลยว่ามันจะไม่รักดีขนาดนี้ ต่อไปนางปูนจะไม่ได้อะไรกับฉันสักอย่าง จะไม่ได้อะไรแม้แต่แดงเดียวจากฉัน คอยดูก็แล้วกัน ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ